สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์อธิพงษ์เพชรเกิดสำหรับบทเรียนที่เราจะเรียนกันคือการอ่านบทร้อยกรอง ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าวรรณกรรมของไทยนั้นแบ่งตามลักษณะการประพันธ์มีอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง วรรณกรรมร้อยแก้ว คือวรรณกรรมที่ไม่กำหนดบังคับคำหรือฉันทลักษณ์เป็นความเรียงทั่วไป เช่น นวนิยาย เรื่องสั้น บทละคร และ สอง วรรณกรรมร้อยกรอง คือวรรณกรรมที่มีการเขียนมีการบังคับรูปแบบด้วยฉันทลักษณ์ต่างๆ เช่น บังคับคณะ บังคับคำ และแบบแผนการส่งสัมผัสต่างๆ บางครั้งเราจะเรียกงานเขียนประเภทนี้ว่า กวีนิพนธ์หรือคำประพันธ์ เช่น โคลง ฉัน กาบ กร ล่าย เป็นต้น สำหรับเนื้อหาในบทเรียนเรื่องนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง ลักษณะของบทร้อยกรอง สอง การอ่านบทร้อยกรอง และ สาม ประเภทของบทร้อยกรอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเรียนในหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อที่หนึ่งก็คือลักษณะของการอ่านบทร้อยกรองครับ
ลักษณะของบทร้อยกรอง ร้อยกรองจะประกอบไปด้วยข้อบังคับของฉันทลักษณ์ทั้งหมด เก้า ประการ ได้แก่ หนึ่ง คณะ คือการกำหนดจำนวนคำ จำนวนวรรค จำนวนบาท ไว้แน่นอน เช่น กลอนแปด กลอนแปดหนึ่งบทจะมีสองบาท หนึ่งบาทจะมีสองวรรค หนึ่งวรรคจะมีแปดคำ การกำหนดดังกล่าวจะเป็นไปตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองแต่ละประเภท สอง จำนวนคำ ร้อยกรองแต่ละประเภทจะกำหนดจำนวนคำไว้ แต่การกำหนดจำนวนคำจะมีลักษณะพิเศษ คือในทางฉันทลักษณ์หมายถึงพยางค์หรือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่ง คือหนึ่งคำ เช่น คำว่าบริสุทธิ์ ตามปกติคือคำหนึ่งคำ แต่เมื่อนำมาใช้ในการแต่งร้อยกรอง จะกลายเป็นสามคำทันที เพราะมีสามเสียง ตัวอย่างเช่น บริสุทธิ์ สงวน คือคำหนึ่งคำ แต่เมื่อนำมาใช้ในการแต่งจะเป็นสองคำ คือ สงวน และคำว่าโฉลก จะเป็นสองคำ คือ โฉลก สาม สัมผัส คือการแต่งร้อยกองจะมีสัมผัสทั้งหมดสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง สัมผัสนอก เป็นสัมผัสที่ส่งและรับสัมผัสกันนอกวรรค คือส่งจากคำสุดท้ายของวรรคหน้าไปยังคำที่สองหรือคำที่สามของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สามไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สอง เป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆทุกบทสัมผัสนอกเป็นสัมผัสบังคับในร้อยกองทุกประเภท ไม่มีไม่ได้ และกำหนดให้ใช้แต่สัมผัสสระเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เขาทำปลอบให้น้ำใจชื่น จงเริงรื่นรักแรงไม่แนงหนี ปรารถนาสารพัดในปัตภี เพลงยาวถวายโอวาทสุนทรภู่ จากตัวอย่างจะเห็นว่าคำว่าชื่นคำสุดท้ายในวรรคแรกจะสัมผัสกับคำว่ารื่นในวรรคที่สองคำที่สามและคำว่าหนีคำสุดท้ายของวรรคสองจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม สอง สัมผัสในเป็นสัมผัสที่คล้องจองกันอยู่ในวรรคเดียวกันไม่เป็นสัมผัสบังคับและจะใช้เป็นสัมผัสสระหรือสัมผัสอักษรก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมไม่มีกฎเกณฑ์และตำแหน่งที่แน่นอนเหมือนกับสัมผัสนอกแต่ก็มีส่วนช่วยให้บทร้อยกองมีความไพเราะยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่น อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก เพลงยาวถวายโอวาทสุนทรภู่ จากตัวอย่างจะเห็นว่าการสัมผัสคล้องจองที่เกิดขึ้นภายในวรรคเดียวกันไม่มีกฎเกณฑ์หรือตำแหน่งการสัมผัสของแต่ละคำที่แน่นอน สาม สัมผัสสระคือคำที่ใช้สระตัวเดียวกันหรือเสียงเดียวกันถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกันตัวอย่างเช่น งามทรงวงดังวาดงามมารยาทนาฏกรอนกรายงามพริ้วยิ้มแย้มพลายงามคำหวานลานใจทวิน กาบเหสังวาสเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร จากตัวอย่างจะเห็นว่าคำที่สัมผัสสระกันนั้นจะต้องเป็นคำที่ใช้สระและตัวสะกดเสียงเดียวกันเท่านั้น สี่ สัมผัสอักษรหรือสัมผัสพยัญชนะคือคำที่ใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันหรือเสียงเดียวกันจะผสมสระหรือวรรณยุกต์ใดก็ได้ให้คล้องจองกันการใช้สัมผัสอักษรในระหว่างวรรคทำให้ร้อยกองมีความไพเราะและงดงามตัวอย่างเช่น ป่าสร้อยลอยล่องชนว่ายเวียนวนปนกันไป เหมือนสร้อยทรงสามวัยไม่เห็นเจ้าเศร้าบาวาย เห่ชมปา เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร จากตัวอย่างจะเห็นว่าเป็นการสัมผัสที่ต้องใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกัน เพื่อให้เกิดความคล้องจองและความไพเราะในบทกลอน
เป็นไงบ้างครับผู้เรียนทุกคนกับการเรียนในเรื่องลักษณะของบทร้อยกรอง ซึ่งเป็นเรื่องแรกของบทเรียนนี้ยากกันอย่างที่คิดหรือเปล่าครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้รับความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ และวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ